สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มนมีสูตรอโรมาวิซีที่จะช่วยทำให้หน้าขาวใส เติมความชุ่มชื่น แล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอย
พออายุของเราเยอะมากขึ้น สิ่งหนึ่งที่ปัญหาผิวของเราตามมาก็คือ ผิวจะขาดความชุ่มชื่น ขาดความกระชับ แล้วก็เริ่มมีริ้วรอย วันนี้นะคะ มนก็เลยจะชวนทุกคนมาทำสูตรวิตซีบำรุงผิวหน้าแบบง่ายๆค่ะ วิธีการนะคะ แค่เราเตรียมส้มมาสองผล
จากนั้นนำส้มที่เราจะใช้เอาไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แนะนำให้แช่ด้วยน้ำเกลือนะคะทุกคน จะได้ล้างสารตกค้างบนผิวส้มออกไปให้หมด จากนั้นเราก็มาปอกเปลือกส้มออกให้หมดเลยค่ะ โดยสูตรนี้นะคะ เราจะใช้เฉพาะเปลือกของเขาเท่านั้น ปอกออกมาทั้งสองลูกแบบนี้เลย หลังจากที่เราได้เปลือกส้มมาแล้วนะคะ อีกหนึ่งขั้นตอนต่อมา เวลาที่เราปอกเปลือกเนี่ย ชิ้นเขาจะใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เราก็นำมาฉีกเปลือกส้มให้เป็นชิ้นเล็กๆเลยค่ะทุกคน การฉีกเปลือกส้มให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ ก็เพื่อให้น้ำมันหอมระเหยที่อยู่ในเปลือกส้มออกมาได้เต็มที่ค่ะ หลังจากที่เราเตรียมเปลือกส้มเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อมานะคะ ให้ทุกคนนำเปลือกส้มที่เราฉีกไว้แล้วใส่ลงไปในถ้วย อาจจะเป็นถ้วยแก้วหรือว่าเป็นถ้วยกระเบื้องก็ได้ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำมันมะพร้าวลงไปค่ะ น้ำมันมะพร้าวแนะนำให้ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ส่วนปริมาณของน้ำมันมะพร้าวที่เราจะใช้แนะนำให้เทจนท่วมเปลือกส้ม หลังจากที่เทน้ำมันมะพร้าวลงไปแล้วก็ใช้ช้อนคนๆกดๆเปลือกส้มให้จมลงไปในน้ำมัน ขั้นตอนต่อมาให้ทุกคนเตรียมน้ำใส่กระทะไว้แบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำถ้วยน้ำมันมะพร้าวกับส้มที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไป จากนั้นก็ทำการเปิดเตาแก๊สโดยใช้ไฟอ่อนๆ ค่อยๆต้มไปเรื่อยๆ จนน้ำค่อยๆเดือด ซึ่งวิธีการนี้จะเป็นการสกัดเอาน้ำมันแล้วก็สารต่างๆในเปลือกส้มออกมา ที่เราต้องใช้ไฟอ่อนๆ ก็เพื่อให้วิตามินต่างๆที่อยู่ในเปลือกส้มของเรายังอยู่ครบ ไม่ให้ถูกทำลายด้วยความร้อนค่ะ หลังจากที่เราต้มไปสักพักหนึ่ง เปลือกส้มของเราจะมีความเปื่อยแล้วก็นุ่มขึ้น ให้ทุกคนทำการปิดแก๊สแล้วก็พักทิ้งไว้ให้เย็น หลังจากที่เราพักน้ำมันมะพร้าวไว้จนเย็นตัวดีแล้ว ขั้นตอนต่อมาให้ทุกคนเตรียมเครื่องปั่นไว้เลยค่ะ จากนั้นก็ตักเปลือกส้มใส่ลงไปในโถปั่น โดยเปลือกส้มนะคะ เราจะใช้ทั้งหมดเลย เราจะใช้ทั้งเปลือกส้มแล้วก็ตัวน้ำมันมะพร้าวที่เราตุ๋นไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปในโถปั่นให้หมด จากนั้นก็ทำการปั่นให้ละเอียดจนกลายเป็นเนื้อเดียวกัน หลังจากที่เราปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อมานะคะ ให้ทุกคนเตรียมกระชอนมาเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เทตัวเนื้อส้มกับน้ำมันมะพร้าวที่เราปั่นเสร็จแล้วใส่ลงไป วิธีการนี้เราจะกรองเอาเปลือกส้มออกมาให้หมดค่ะ เราจะใช้เฉพาะในส่วนของน้ำมันเท่านั้น นี่ค่ะ หลังจากที่เราเทลงไปแล้ว เราก็ใช้ช้อนค่อยๆคั้นเอาน้ำมันออกมาให้หมดเลยนะคะ คั้นจนเหลือแต่กากหรือว่าเปลือกของส้มเท่านั้นค่ะ แบบนี้เป็นอันใช้ได้แล้ว พอเราได้น้ำมันส้มมาแล้ว อีกหนึ่งส่วนผสมสุดท้ายที่เราจะใส่ลงไปนั่นก็คือเจลว่านหางจระเข้ค่ะ เจลว่านหางจระเข้มนจะใช้ทั้งหมด สาม ช้อนโต๊ะ ค่อยๆบีบแล้วก็ผสมลงไปให้หมดเลยค่ะ หลังจากที่ใส่เจลว่านหางจระเข้ลงไปแล้ว ก็ทำการคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลย พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ลักษณะเนื้อของเขาก็จะเป็นแบบนี้ เป็นอันใช้ได้แล้ว พอเราได้เนื้อแบบนี้แล้วนะคะ อีกหนึ่งขั้นตอนสุดท้ายก็คือให้ทุกคนนำเข้าตู้เย็นประมาณ สามสิบ นาทีและนี่ก็คือเนื้อครีมที่เราทำจนเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะทุกคน ลักษณะของเขาก็จะข้นๆแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นให้ทุกคนเตรียมกระปุกมานะคะ แล้วก็ตักเนื้อครีมของเราใส่ลงไปในกระปุกให้หมดเลย การใส่กระปุกแบบนี้นะคะ เราสามารถเก็บไว้ใช้ได้นานๆเลยนะ โดยวิธีการเก็บนะคะ ต้องเก็บไว้ในตู้เย็นด้วยค่ะ มาค่ะทุกคน เรามาบำรุงผิวหน้าด้วยวิตซีที่เราทำขึ้นกันกลิ่นนะคะ หอมสดชื่นมากๆเลยค่ะ ส่วนวิธีการใช้ก็ง่ายมากๆเลย แค่เราใช้ช้อนนะคะ ตักครีมขึ้นมาเล็กน้อย เสร็จแล้วก็ป้ายลงไปบนหน้าของเราให้ทั่ว จากนั้นก็ทำการเกลี่ยให้ทั่วเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ มนแนะนำเลยว่าระหว่างที่ใช้เนี่ย แนะนำให้นวดหน้าด้วย เพราะจะช่วยทั้งเรื่องของการบำรุงให้ผิวหน้าชุ่มชื่น ช่วยยกกระชับผิว ช่วยต้านริ้วรอย และที่สำคัญจะทำให้ผิวหน้าของเราขาวกระจ่างใสยิ่งขึ้น ลองทำตามกันดูนะคะ
ถ้าใครชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องสรรหามาทำค่ะ